นี่เพื่อนๆจะหอมค่ะ ดอกส้มโอค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะ คุณมดก็มาแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋า ต้นไหนเนาะแตกใบแตกยอดใหม่หรือออกดอกอย่างนี้นะคะ หอมๆนี่นะคะ คุณมดก็มาเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้นะคะโชยๆนะคะ เป็นละอองเบาๆนะคะ ปรับหัวฉีดพ่นให้บางๆค่ะ ไม่ฉีดแรงนะคะตรงนี้ติดผลใหญ่ค่ะฉีดพ่นโอ้โหเพลี้ยดำเยอะมากๆค่ะทุกคน โอ้โห ดู จะไม่ให้ต้นไม้ของเราโทรมได้ยังไงคะนี่สูตรนี้เลยค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆ แก้อาการพืชนะคะ ใบหงิก ใบงอ ใบกูดนะคะ ใบบิดเบี้ยวเสียทรงนะคะเนี่ยใบบิดเบี้ยวนี้ก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ค่ะเพื่อนจ๋าก็ไม่โตนะทีเนี้ยเพื่อนฉีดพ่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่ก้อยเห็นคอมเมนต์นะคะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักของเราท่านหนึ่งนะคะคอมเมนต์ถามแม่ก้อยนะคะแม่ก้อยครับต้นไม้พืชผักที่บ้านของผมที่สวนของผมนะครับ ตอนนี้ครับมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆ ไม่โตไม่สวยเลยครับแม่ก้อยขอสูตรง่ายๆนะครับ ของทุกอย่างมีอยู่ในครัวนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ประหยัดและก็คุ้มมาเลยค่ะ วันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรนี้เลยค่ะ เร่งดอกเร่งผล แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติพืชผักสวยทั้งสวนกันอย่างง่ายๆนะคะด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะคือกระเทียมเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ ถูกและประหยัดนะคะ ของทุกอย่างมีอยู่ในครัวกันอยู่แล้วนะคะ แถมยังเร่งดอกเร่งผล ไล่มด ไล่หนอนไล่แมลงกันอย่างง่าย ๆนะคะบำรุงพืชผักให้สวยยกสวน วัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานครั้งนี้คือกระเทียมเลยนะคะ กระเทียมนะคะ ประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารที่สำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเหล็ก วิตามินซีและวิตามินบีแคลเซียมแมงกานีสและเซเลเนียมนะคะมีสารซัลเฟอร์นะคะกระเทียมค่ะยังป้องกันเชื้อโรคเชื้อราและเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีทำให้พืชผักแข็งแรงอายุยืนนะคะคือน้ำตาลทรายไข่1ฟองค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตน้ำซาวข้าวเลยนะคะ เพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าว ใช้น้ำสะอาดธรรมดานะคะหรือนมเก่านมบูดของลูกๆนะคะผสมใช้ได้เช่นกันนะคะ หรือเพื่อนท่านไหนนะคะ เคยปั่นข้าวนะคะ นี่ปั่นข้าวแห้งแบบแม่ก้อยนะคะ ก็ใช้ได้เช่นกันยังไงคะแม่ก้อยครับนี่ก็อย่างนี้เลยค่ะ ข้าวป่นข้าวปั่นแห้งนะหนึ่งกำมืออย่างนี้นะคะ ผสมไปในน้ำค่ะ3 ลิตร5 ลิตรค่ะเพื่อนๆไปอย่างนี้เลย ข้าวค่ะมีวิตามิน B สูงนะคะ เร่งเปิดตาดอกพืช เร่งดอกเร่งผลนะคะ พืชใบเขียวใบใหญ่ค่ะ แตกใบแตกรากได้เป็นอย่างดีนะคะ กระเทียมนะคะ1กำมือนะคะ มากๆค่ะสูตรนี้เลยทำให้พืชแข็งแรงนะคะ ต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทุบกระเทียมเลยนะคะท่านไหนนะคะ มีครกหรือมีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะกระเทียมนะคะ แก้อาการพริกเน่า พริกเป็นโรคกุ้งแห้งได้ด้วยนะคะ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ แก้อาการนะคะโรคแคงเกอร์ในพืชตระกูลส้มตระกูลมะนาวนะคะ แก้อาการพืชใบเหลือง ใบจุด ใบด่าง ใบช้ำใบเน่าๆนะคะ และโรครากเน่าโคนเน่าค่ะ เพื่อนท่านไหนเนาะปลูกกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้มีอาการเป็นโรคเน่าดำนะคะ เพื่อนๆค่ะอายุวัฒนะนะคะสำหรับคนเลยนะกระเทียมเนี่ยผักก็เช่นกันค่ะ กระเทียมนี่ช่วยได้เยอะเลยค่ะ บรรเทาอาการปวดนะคะ ลดอาการอักเสบในพืชนะคะโทรมๆฟื้นตัวไวค่ะด้วยกระเทียมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปเตรียมน้ำอุ่นนะคะ หรือน้ำสะอาดธรรมดานะคะ แต่น้ำอุ่นก็จะดีมากๆนะคะ จะทำให้ฤทธิ์ของกระเทียมนะคะ ออกมาเร็วนะคะ เนื่องจากแม่ก้อยทำสูตรนี้นะ เป็นสูตรเร่งด่วนนะจ๊ะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ2 ช้อนค่ะ น้ำตาลจะเป็นตัวดึงนะคะ และธาตุสารอาหารต่างๆนะคะ ออกจากกระเทียมได้ไวแถมยังยืดอายุของน้ำหมักกระเทียมสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆคือจะเก็บไว้ได้นานค่ะเพื่อนๆเราใส่ผงชูรสค่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1 ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆการแตกรากฝอยเร่งการแตกใบแตกยอดนะคะ เร่งดอกเร่งผลช้อนนี้เลยค่ะ ต้นที่โทรมๆนะคะ เราต้องฟื้นฟูด้วยช้อนนี้เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีนะคะไหนนะคะ ไม่รีบร้อนอะไรนะคะ สามารถหมักไว้1 คืนได้เช่นกันนะคะพอดีมากค่ะโอ้โห มดหนอนแมลงนี่สลายล่างแน่นอนค่ะ เจอน้ำหมักกระเทียมเข้าไปค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะนี่กำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยเป็นสารจับใบนะคะ จับไปโดนที่ตัวมดหนอนเพี้ยนะคะ หรือโดนที่ไข่หนอนแมลงนะคะ ไข่หนอนแมลงไม่สามารถฟักเป็นตัวได้จ้า1 ช้อนค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนจ๋าที่ถุงนะคะ มีกระเทียมติดอยู่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าล้างเลยค่ะ ของดีค่ะ แล้วก็ใส่สูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆไข่1 ฟองค่ะ โปรตีนและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักนะคะ หลายท่านนะคะ ถามแม่ก้อยแม่ก้อยค่ะพริกของหนูค่ะ พอโตแล้วทำไมผลเนี่ยบิดเบี้ยวเสียทรงคะเพื่อนๆจ๋าเขาขาดแคลเซียมนะคะนี่แคลเซียมอย่างง่ายๆนะคะฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนเพื่อนจ๋า ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ1 ฟองค่ะ ให้ผนังเซลล์พืชแข็งแรงค่ะ ครบระบบเลยเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ยังไงคะแม่ก้อยคะสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ทุก3 วันนะคะ หรือต้นไหนเนาะที่มีมดหนอนแมลงเพี้ยเยอะๆค่ะจัดการเลยค่ะเพื่อนๆใช้ช่วงไหนคะแม่ก้อยคะสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ช่วงเช้า หรือเย็นๆค่ำๆนะคะจ๋ามีบัวนะคะ3 ลิตร5 ลิตรนะใช้อย่างนี้เลยค่ะ1 ชามอย่างนี้เลยค่ะใส่ไปในบัวของเราเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนที่เหลืออย่างนี้นะคะ เราก็แพ็คใส่ขวดอายุการใช้งานยังไงคะแม่ก้อยคะโอ้โหอยู่ได้นานเป็นปีเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรที่เป็นน้ำหมักกระเทียมนะคะ ยิ่งหมักนานค่ะ ประสิทธิภาพจะยิ่งสูงนะคะ เนื่องจากสารซัลเฟอร์ค่ะเขาจะออกมาค่ะเพื่อนๆค่ะ กำจัดนะคะไรแดงไรขาวในพริกได้เป็นอย่างดีค่ะ สูตรนี้นะใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลใช้แบบสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาด1 ลิตร ใส่น้ำไปครึ่งนึงนะคะ ใส่นะคะ หัวเชื้อสูตรนี้ลงไปค่ะ ใส่ลงไปยังไงคะแม่ก้อยขา1 แก้วเลยค่ะ ที่ประมาณนะคะ200 มลค่ะฉุนโอ้นี่ขนาดเราเพิ่งทำค่ะเพื่อนๆจ๋า มดหนอนแมลงเพลี้ยกลัวขยะสูญพันธุ์ทะลุลงดินนะคะ แบบสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นของเรานะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ฉีดพ่นเลยค่ะอาการพืชใบเหลือง ใบจุดใบด่างนะคะฉีดพ่นเลยช่วงนี้นะคะ ฝนตกค่ะสลับกับอากาศร้อนมาต้นไม้พืชผักของเราจะมีอาการใบช้ำนะคะ ใบไม่สวยค่ะไม่เหี่ยวใบโรยหมดเลย เกิดจากเชื้อราเยอะนะคะเชื้อราทางดินค่ะไปจากใช้สูตรนี้เลยเพื่อนๆอาการใบช้ำใบเน่าใบเป็นจุดเป็นด่างนะคะมีเชื้อราค่ะเพื่อนจ๋ายังมีแมงมากัดด้วยนะ แมงมากัดนี่คือด้วงกุหลาบค่ะบนใบอย่างนี้นะคะ เทคนิคนะคะ แล้วก็ใต้ใบค่ะ แล้วก็ที่หน้าดินค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นดินแน่นไหมคะมาพรวนดินเลยค่ะเพื่อนๆพรวนดินเลยค่ะเพื่อนจ๋าดินแน่นไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดินไม่ร่วนซุยเลยรากพืชนะคะ หาอาหารไม่ได้ค่ะ มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทุกสูตรที่เพื่อนๆทำนะคะ ก็มาโรยเลยนะคะขนาดใบพืชนะคะ ที่เป็นอย่างนี้นะคะ ใบกุหลาบนะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เก็บ ไปเผาทิ้งนะคะ ดอกโรยๆอย่างนี้นะคะ ตัดเลยค่ะไม่ต้องเสียดายค่ะเดี๋ยวให้เขาแตกใบแตกยอดใหม่ค่ะเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะสูตรนี้นะคะ ผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรนะคะเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเลยกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆทำให้พืชผักแข็งแรงเสริมเป็นภูมิคุ้มกันให้กับพืชค่ะนี่เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงค่ะ1 แก้วใหญ่นะคะ ต่อ1กระถางนี้นะคะเพื่อนจ๋า ง่ายๆจากกระเทียมเลยค่ะเพื่อนจ๋าราดรสเลย ว้าวมะเขือแม่ก้อยค่ะ ติดดอกแล้วนะคะเพื่อนจ๋าต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะนี่แม่ก้อยพรวนดินแล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้สูตรนี้ค่ะราดรสเลยค่ะเพื่อนๆกุหลาบออกดอกนะคะ ไม่เป็นโรคง่ายนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆราดรสทางดินให้ชุ่มเลยค่ะราดรสทางต้นเลยนะคะ พริกสวยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ไร้โรคแมลงนะคะ ติดดอกออกผลดีค่ะเพื่อนจ๋าราดรสสูตรนี้เลยค่ะ รสให้ชุ่มเลย แก้อาการพริกเน่านะคะพริกเป็นโรคกุ้งแห้งแล้วก็มาฉีดตอนเย็นโอ้โหแมลงบินออกมาเพียบเลยค่ะนี่พริกของใครปลูกไปแล้วสวยๆอยู่แล้วก็ร่วงลงพื้นนะคะ ใช้สูตรนี้เลยจ้า พริกดกเต็มต้นกันอย่างง่ายๆเลยฉีดไปที่หน้าดินด้วยนะคะปลูกมะนาวไปแล้ว ติดดอกแล้วดอกสลัดหลุดร่วงค่ะฉีดพ่นสูตรนี้นะคะเพื่อนๆเพี้ยค่ะ เพี้ยดำค่ะนี่มาเกาะมากินนะคะ ยอดโหระพาของเราค่ะ โอ้นี่ เป็นแบบตัวดำๆตัวเล็กๆโอ้โหเดินได้ค่ะเพื่อนๆดูแล้วก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะ ขั้นเด็ดขาดทะลุทะลวงค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นผลทันทีเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ฉีดพ่นเลยเป็นกะเพราค่ะโอ้โห แตกยอดแตกดอกนะคะเพียบอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามีบางยอดก็มีมดมากวนแล้วฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆเห็นดอกไหมคะเห็นดอกนี้นะคะเพื่อนๆมาตัดทิ้งได้เลยนะคะ ตัดทิ้งหรือเอายอดนะคะไปทำอาหารได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้เลยเด็ดเลยค่ะเด็ดออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาออกดอกแล้วเดี๋ยวเขาจะแบบเหี่ยวแห้งนะคะแล้วก็จะโทรมแล้วก็จะตายค่ะเนื่องจากสารอาหารทั้งหมดนะคะมาเลี้ยงอยู่ที่ดอกนะคะ จะเป็นเคล็ดลับชาวสวนเลยเพื่อนๆสูตรนี้เลยเด็ดออกเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เราก็เอาไปทำกับข้าวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหอมนะอร่อยนะเพื่อนๆนี่ตรงนี้จะเป็นแมงลักนะคะตัดดอกไปแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทั่วทั้งต้นเลยนะคะเวลาฉีดสูตรไล่แมลงนะคะเพื่อนๆจ๋าอู้ดู อุ้ยใช่ค่ะโอ้โหออกดอกสวยจังเลยเพื่อนๆนี่ฉีดพ่นเลยนะคะเอาไปผัดไทยได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆจ๋าอร่อยอร่อย โอ้ว่านสี่ทิศค่ะกำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าว่านสี่ทิศนี่ชอบแดดนะคะอย่าไปปลูกไว้ที่ร่มนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นดอกนะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเน้นทางดินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ สวยจังเลย แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอจ้าถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะต้นไม้พืชผักงามๆสวยๆกันทุกคนเลยนะคะไปก่อนค่ะ